ทุกคนวันนี้คือแบบ คือผมมาค่ำมากเลยทุกคนคือมีอุบิเหตุก็คือ หลายๆอย่างก็แต่ก็ นอนไม่หลับก็คือเป็นห่วงแม่ใหญ่เนาะก็คือเป็นห่วงลิลลี่ด้วย ก็เลยต้อง รีบขับมา ทุกคน วันนี้ผม มาดึกมากทุกคนก็แต่ก็ยังเป็นห่วงเลย ก็เป็นห่วง แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ขึ้นมาแล้วแม่ใหญ่ ทำไมมันมืดจังวะ ไฟไม่ได้เปิดตรงไหนเนี่ย แม่ใหญ่เดี๋ยว แม่ใหญ่ ข้าวอยู่นี่มืดจังเลยมองไม่เห็น เออ มืดอะ เปิดไฟตรงไหน ทุกคนก็ผมมีข้าวมาให้แม่ใหญ่ด้วยแล้วก็ตอนนี้ผม มี อาหารมาให้ลิลลี่แม่ใหญ่กินก่อนนี่ไงมาให้ก่อนนะโอ้แม่ใหญ่ โอ้ยฉันจอนนี่นอนอยู่ที่บ้านจอนนี่ฉันกลัวรถชนเขาว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวดึกๆเขาจะมานะแม่ใหญ่นะโอเคนะแม่ใหญ่กินก่อนเดี๋ยวฉันไปหาลิลลี่ก่อน วันนี้ผมมากับน้องทุกคน ก็เลยเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะ แม่ใหญ่ฉันไปหาลิลลี่ก่อน ทุกคน ตอนนี้ผมไปหาลิลลี่ คือ ที่ผมไม่กล้ามาคนเดียวเพราะว่ามันมืดอะตรงนั้นอะ ใครจะกล้ามาคนเดียวเนี่ย คือน้องผมแบบ เก่งอะเวลามืดเขาก็เปิดไฟฉายให้ผม
ว่า
ลิลลี่ฉันมาแล้วนะโอ้เธอรอฉันเหรอ โอ้รอฉันเหรอ โอ้ ลิลลี่ฉันมาแล้วฉันมีนี่ผักกาดขาวเนี่ยฉันมีผักกาดขาวแล้วก็มีอันนี้ด้วย แต่ฉันจะเปิดเข้ายังไงอะทุกคนผมก็ไม่กล้าเปิดเพราะว่าเวลาเขาอยู่ข้างนอกไงผมก็กลัว เดี๋ยว นะ <laughs> ทุกคน <coughs> คือผมกลัวไงทุกคนกลัวแบบ กลัวเขาจะกระโดดออกมาทุกคนตอนนี้คือเขายังไงแล้วเนี่ย คือตรงนี้มันเปลี่ยวทุกคนเวลามากลางคืนผมไม่กล้ามาเลยแต่ผมก็นอนไม่หลับไงผมก็เลยพาน้องมาด้วย ยังไงนะเดี๋ยวนะ ต้องเปิดอย่างเร็วนะเนี่ย มันมาทางไหน คุณมาทางไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้มันไปทางนู้นก่อนนะ เอาล่อไปทางนู้นล่อไปทางนู้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พูดว่า ทุกคน ก็ ในลิลลี่กินผักอะทุกคน โอ้ก็ผมอะ คือมันวันตอนนี้มันก็ 2 ทุ่มแล้วทุกคนมันดึกแล้วไงผมทำอะไรหลายอย่างแล้วมัน อุบิเหตุเพราะว่า <coughs> ผมไม่สามารถที่จะมาตอนเย็นได้เพราะผมกลัวจอนนี่รถชนเหมือนวันนั้นอีกเพราะวันนั้นเขามัวพะวงมองผมอะเฮ้ยทุกคนเขากินผักกาดขาวกินอย่างอร่อยอร่อยเลย จอนนี่อร่อยไหม จอนนี่เอ้ยไม่ใช่จอนนี่ <laughs> ลิลลี่อร่อยไหม เขาชื่อลิลลี่ ลิลลี่อร่อยไหม โอ้ยเขากินอย่างอร่อยอร่อยเลย โห นี่ขอบคุณพ่อกับแม่ผมนี่แนะนำมาแนะนำให้เอาแบบว่าผักกาดขาวมารอให้เขากินน่ะเขากินอร่อยอร่อยมากเขาน่าเป็นสัตว์แบบกลางคืนทุกคนกลางคืนเราสดใสมากเลย ดูดิตาเขาเป็นประกายมากเลย โอเคครับทุกคนมันดึกแล้วเดี๋ยวผมกลับก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมก็ ออกมาแล้วคือนี่จริงๆน้องเขาทำการบ้านอยู่นะผมบอกว่ามาส่งผมหน่อย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่โอ้แม่ใหญ่บอกฉันคิดว่าคุณไม่มาแล้วนะเนี่ยฉันคิดว่าคุณมาที่แม่ใหญ่ฉันอะ โอ้ฉันทำอะไรเยอะมากเลยแล้วจริงๆอะฉันไม่อยากมาตอนเย็นเพราะว่ารถมันเยอะมากฉันห่วงจอนเนี่ยวันนั้นเพราะว่ารถชนเพราะว่า อย่าพูดคุณอย่าพูดไม่ต้องพูดแล้ว ฉันเข้าใจคุณโอ้แม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ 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 เดี๋ยวสักตี 1ตี 2จอนนี่ก็ขึ้นมานะแม่ใหญ่นะตอนนี้ไม่รู้เขาขึ้นมาเปล่าเมื่อกี้เขา ผมเอารถออกจากบ้านเขาก็ลุกขึ้นแล้ว เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกก็คือจอนนี่ โอ้ดูที่ทุกคนแม่ใหญ่น่าสงสารแม่ใหญ่มากนะคุณ แม่ใหญ่เป็นจอนนี่ แม่ใหญ่เหงาเหรอแม่ใหญ่ ทุกคนดูดิผมก็ เนี่ยไม่อยากให้จอนนี่แบบว่าเขาอยู่ คือผมก็ห่วงเขานะจอนนี่อ่ะทุกคนแต่ผมก็ห่วงแม่ใหญ่ ถ้าอย่างน้อยจอนนี่มาเขาก็มีเพื่อนไง
ตรงรูปแอปนกฟ้า
ฉันกลับแล้วนะเพราะว่าฉันกลับก่อนนะเพราะว่าน้องเขาจะทำการบ้านแล้วนะ คือทุกคนที่ผมมาคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ตำแหน่งที่ไปหาลิลลี่มันน่ากลัวทุกคนมันมืดด้วยตรงนั้นนะ มาคนเดียวก็ไม่กล้ากลัวผีด้วย โอ้ดูดิ โอ้แม่ใหญ่เขาดีใจนะนี่ทุกคน ดีใจฉันดีใจที่คุณมาหาฉันจ้ะโอเคนะ แม่ใหญ่เดี๋ยวจอนนี่ก็มานะแม่ใหญ่นะฉันไปก่อนนะ ฉันไปทำภารกิจก่อนนะแม่ใหญ่นะโอ้โอเคนะแม่ใหญ่บ๊ายบายแม่ใหญ่ เอาแม่ใหญ่มาส่งนะ ทุกคน โอเค ฉันไปแล้วนะแม่ใหญ่ไปแล้วนะ เนี่ย ไปแล้วนะ นี่คือน้องที่ถ่ายคลิปให้ผมไงทุกคน ที่ทุกคนบอกว่าโอ้อยากเห็นน้องเนี่ยก็คือน้องเขาเรียนอยู่ทุกคนก็คือเนี่ยก็คือเกรงใจน้องเลยก็คือ ฉันกลับแล้วนะ แม่ใหญ่ฉันกลับแล้วนะ แม่ <laughs> ใหญ่ตามสบายค่ะคุณฉันกลับแล้วนะโอเคนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายจ้ะฉันกลับเอามากินได้ยัง อ๋อเขามีนี่ด้วย โอเคอาหารเขามีเยอะเลย
ของกู
ไปละแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ไปละ
ไม่ได้
แม่ใหญ่ไปละ
แยกกันฟาร์ม
แม่ใหญ่ไปละโอเค ไปฟุกไปกลับเถอะ
ของกู
ฟุกเขาทำการบ้าน แม่ใหญ่ฉันไปแล้วนะ
ของกู แล้วจะแย่งกันทำไมเนี่ย ไม่รู้
โอเค คนผมก็กลับแล้วเพราะว่าน้องเขาจะไปทำการบ้านกลับแล้วนะ แม่ใหญ่กลับแล้วนะ เดี๋ยวไม่ใหญ่ ฉันกลับแล้วนะ แม่ใหญ่ฉันกลับแล้วนะ แม่ใหญ่ฉันกลับแล้วนะกลับแล้วนะอ้าวคุณฉันนึกว่าคุณจะกลับแล้วโอเคนะฉันเกรงใจคุณโอเคนะกลับแล้วนะ ทุกคนแม่ใหญ่เขาจะลงไปข้างล่างหรือเปล่ารู้ เดี๋ยวเจ้านี่ก็ขึ้นมา โอเคครับ ไปแล้วไป ทุกคนผมกลับมาถึงบ้านแล้วคุณนายแบบดมใหญ่เลยผมยังไม่ได้ล้างมือกลิ่นแม่ใหญ่ ดีจอนนี่ไม่ได้ตามไปทุกคนโอ้จอนนี่ก็ขึ้นไปตอนตี 2เนี่ยเลยคุณนาย พ่อไปไหนมาเนี่ยพ่อไปบนเขาไง ก็พ่อบอกหนูแล้วนะ หนูลืมอ่ะดมดิดมดิที่กลิ่นแม่ใหญ่ กลิ่นแม่ใหญ่ดมใหญ่เลย หนูได้กลิ่น แม่ใหญ่เนี่ยกลิ่นแม่จอนนี่ เนี่ยคุณนายคลองใจ <laughs> จอนนี่จะเป็นไร ดู อาบน้ำให้เมื่อวานนี้นะ คุณนายออกมา <laughs> ต้อนรับเลยคุณนายนี่เวลานอนของเธอแล้วไม่ใช่เหรอ จอนนี่เธอระวังคุณนายนะ กัน จอนนี่ จอนนี่ คือวันนี้จอนนี่เขานอนทั้งวันเลยนอน ที่บ้าน คือก็เหมือนที่ผมบอกอะทุกคนก็ ที่ผมไม่ได้ไปตอนเย็น เพราะว่ามันรถมันเยอะมากทุกคนรถเยอะ เพราะวันนั้นที่รถชนก็เป็นเพราะผมคือถอยรถออกไงแล้วเขาก็พะวงหน้าพะวงหลังอะจอนนี่อะ ก็เลยผมก็ไม่กล้าเลย ก็ไปตอนกลางคืนเนี่ย ก็ถ้าไปก็ต้องไปตอน 4 โมงเย็นเลยอะต้องไปตอนนั้นเลยอะแต่ผมก็ จะพยายาม ทำเวลาตอนนั้นนะ วันนี้ก็เลยอุบิเหตุก็วันนี้ก็ได้น้องไปเป็นเพื่อนก็เหมือนที่ผมบอกผมไม่กล้าไปคนเดียวหรอก เพราะว่า คือเราก็ห่วงนะเป็นห่วงมากแต่ก็คือเหมือนที่ เห็นทุกคนมันเปลี่ยวเพราะตรงนั้นมันมืดมากน่ากลัว เราก็ไม่รู้จะเจออะไร เพราะว่าแม่ใหญ่ลำพังตัวเขาเองเขายังยืนไม่ค่อยไหวแล้วเขาจะมาช่วยอะไรผมนะซอมบี้นะ ไม่เหมือนซอมบี้เนี่ย ซอมบี้เนี่ย แต่ถ้าจอนนี่อยู่ก็ว่าไปอย่างจอนนี่ก็ช่วยได้ จอนนี่เขาเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยทำใครก่อนนะแต่อย่าทำเขานะ ก็เหมือนมาวินเนี่ย คือเขาพยายามที่จะสมานฉันท์กับมาวินนะแต่มาวินแง่งแง่งแง่งอยู่นะ แง่งแง่งแง่งพอมาวินทำท่าจะกัดนี่เขาก็ต้องไม่ยอมอ่ะ แต่ผมสังเกตเห็นนะคือจอนนี่พยายามที่จะ เป็นมิตรอ่ะ พยายามจะผูกมิตรแต่ผูกไม่ได้ อ่ะคุณนายไปไหนนะคุณนายไปกินน้ำ เข้าบ้านแล้วไปหาเด็กๆแล้วคน ซอมฉันมาไหว้พระนะซอม เธอมาไหว้ไหม มาไหว้ด้วยกัน มารอไหว้พร้อมกัน โอเคตัวเองไหว้ตรงนั้นนะพ่อไหว้ตรงนี้ สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตปะตะธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ เธออธิษฐานอะไรอ่ะจอม อธิษฐานให้พ่อแข็งแรงเหรอ อธิษฐานให้พ่อแข็งแรงให้ปู่ย่าแข็งแรง ให้ทุกคนแข็งแรง เดี๋ยวพ่อจะต้องไปเคลียร์เด็กๆอีกเพราะเดี๋ยวพ่อ มีหลายอย่างต้องทำอ่ะ อ๋อนี่คืออะไร เดี๋ยวพ่อจะไปเคลียร์เด็กๆแล้วไอ้ต่างๆ พ่อก็ง่วงเหมือนกัน ที่จะ แหม นอนกันหมดแล้วเหรอ แหมดูคุณหญิงน้อย แหมคุณหญิงน้อยนี่นอนท่าเดียวกับแม่เขาเลยทุกคนดูดิ เห็นไหม แม่เขา น้องเธอนอนแล้วเหรอน้อง น้องเธอไม่สบายหรือเปล่า <laughs> ขอโทษ ตาขอโทษตาทำอะไรร่วง เดี๋ยวทำเป็นถอนหายใจ <laughs> คุณนายคิ้วขมวดเลย แต่คุณนายนี่มาดเข้มเก๊กอีกแล้ว แหม หนึ่ง น้องเธอนอนแล้วเหรอน้อง ทำไมเธอทำคิ้วขมวดเนี่ยเธอไม่สบายหรือเปล่า ฮะ หน้าเธอบูดหน้าบึ้งอะคืออะไรอะ เหมือนเธอจะไม่สบายนะเนาะ ใช่ไหมเธอไม่สบายนะเนี่ยเนาะ เป็นยังไงบ้างอะ เธอหลับตาโถโถโถ น่าสงสารเลยเนาะ หน้าเธอดำนะเนี่ย เธอไม่สบายหน้าเธอดูแก่ลงนะเนาะ ดูพี่หญิงดิพี่หญิงนอนเนาะน่าสงสารจังเลยพี่หญิงนอน อ๋อ ปลุกหนูขึ้นมาแล้วเห็นหนูเกาะหนูโถโถโถเนาะ ไหนในเคาน์เตอร์เขาดูขาเนี่ยนะโอ้ยไหนขาไม่สบายเหรอโอ้ยทำไมขาท้องดำจังเลยโนะเธอเป็นอะไรทำไมดำจังเลย ทำไมท้องเธอดำอ่ะ ทำไมเธอไม่หัดทาครีมเนี่ยดำปีเลยดูดิ โอ้น่าเกลียดอ่ะ น่าเกลียดมากเลยเธอเนี่ย <laughs> ตาหมอว่าหนู จริงเลยเนาะ นอนได้แล้ว ถ้านอนดึกนอนดึกนี่แหละท้องถึงดำอ่ะ ดูพี่หญิงนี่พี่หญิงเขาท้องขาวไหมเขาด้วยตาเขาดูนี่ โอ้แน่พี่หญิงท้องขาวหญิงท้องขาว ตาอะไรอะหญิงนอนแล้วนะตา จ้ะโอเคตาไม่กวน อะไรเธอมองอะไรฉัน มองอะไรฉัน ตาพูดจริงหรือเปล่าจริงจริง จริง จริงเนาะ เธอนอนได้แล้ว เนี่ย ดูเธอดำปีเลยเห็นไหมท้องเธอดำเนี่ย ดำมากไหม ตาไม่ได้นี่นะไม่ได้โกหกนะนี่ FC ลองดูดิท้องดำปูเลย เป็นน้ำพริกน้ำปูเลย นิ้วขาว หน้าขาวแต่ท้องดำต้องนอนหลับได้ละ เดี๋ยวเขาดูนิ้วข้างนี้ดิ นิ้วข้างนี้เป็นไง เดี๋ยว <laughs> โอ้ดูพี่หญิงนอนดิ ดูหญิงนอนดิโอ้หญิงนอนโอ้นอนของคุณตาโอ้นอนด้วยนะ เดี๋ยวตาจะปิดแอร์ ตาปิดแอร์นะ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ ตาปิดแอร์ อากาศมันไม่ได้ร้อน นอนซะ นอนซะจ้ะโอเคนะ เมื่อกี้เหมือนที่น้องเธอนอนขดอะเนาะน่ารักออก เดี๋ยวพี่หญิงนอนขดเดี๋ยวน่ารัก พี่หญิงใหญ่ก็นอนขด ผู้หญิงใหญ่เธอสอดอ c เซสซอรี่ออกหมดเลยนะ <laughs> นี่ เธอหาวเธอไม่ หาวเธออ้าปากกว้างเนาะ ก็เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงเวลาหาวอ่ะเวลาหาวเนี่ยเราก็ต้องไม่ต้องกว้างมากเธอก็แค่ดูฟันเธอดิเนาะโอ้ย น่ากลัวดูฟันที่ ดิแต่เขาดูนี่ น่ากลัว แต่เขาดูมือเธอดูมือเธอนะ <laughs> ตาหอมที่มาตาหอมที่ ตาหอมแล้วโอเค ตาหอมยิงกัน <coughs> ตาหอมหอมแก้มจ้ะตาหอมแล้ว อ้าวหญิงใหญ่มองให้หอมเลยใช่ไหมโอ้ยหอมเลยดิโอ้ยใจละใจละ อะไรเธอมองเลยเนาะ จะปากยาว โอเคจ้ะฝันดีนะ ฝันดีทุกคน นอนกันหมดแล้วทุกคน ดูหญิงดิ <laughs> ตาอะไรของตาเนี่ย หญิงก็นอนเลยทุกคน นอนน่ารักน่ารัก หญิงใหญ่ ยีตัวแสบ <laughs> ได้ยินเสียง ยีตัวแสบนอนแล้วเหรอ ทำเป็นถอนหายใจ ทำเป็นถอนหายใจนอนแห้งแม้งเลย ยีตัวแสบ นอนแล้วเหรอ นอนจริงเว้ย นอนจริง ตัวแสบ ดูหญิงนี่ดูหญิงนอนน่ารักน่ารัก นึกว่านอนจริงนั่น แหมมีการเกาหัวนั่นน่ะ ทำท่าทำทางนี่ <laughs> เนาะนอนแล้วเหรอ เนาะ เนาะเธอนอนจริงอ่ะ นอนจริงเหรอ นอนจริงเลย ไม่กวนละเด็กๆเขานอนเนี่ยทุกคนน่ารักนะเด็กนาโน่เขาก็น่ารักนะ นอนแบบกวนๆเขา หญิงก็น่ารัก นี่ก็น่ารัก นอนจริงแล้วทุกคน